สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยนอกศาล รายการที่จะทำให้ทุกท่านรู้จักวิธีการระงับข้อพิพาททางเลือก หรือการระงับข้อพิพาทที่ไม่จำเป็นต้องนำไปขึ้นสู่ศาลค่ะนำเอามาพูดคุยในเรื่องรอบตัวเราในแบบที่เข้าใจง่าย สนุกแล้วก็ได้ความรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉัน นางสาววรรณพันธ์ฉัตรดำรง หรือเรียกสั้นๆว่าเอกก็ได้นะคะ วันนี้เนี่ยเอกมีแขกรับเชิญสุด exclusive มาอยู่กับเราด้วยค่ะ คือดรสุมาลี ว่องเจริญกุลค่ะ เป็นเลขาธิการสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว สวัสดีค่ะคุณสุมาล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ี ค่ะ ก่อนที่จะมาเริ่มพูดคุยกันนะคะ เอกอยากจะขอเกริ่นก่อนเลยว่าคุณพี่สุมาลีเนี่ยได้รับเกียรติเป็น speaker ของงาน เอ ดี อาร์ Tourism เอ ดี อาร์ Tourism คืออะไร คืองานที่พูดถึงเกี่ยวกับการระงับข้อพิพาททางเลือกกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งพี่สุมาลีเนี่ยขึ้นชื่อได้ว่าเป็นบุคคลแบบวงในของวงการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้ไลฟ์สดวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันแบบเป็นน้ำจิ้มก่อนที่จะถึงวัน เอ ดี อาร์ วันที่ สิบห้า นี้ ก็อยากจะขอให้พี่สุมาลีเนี่ยช่วยแบ่งปันว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหรือแบบ
ค่ะ
inbound อะค่ะ ได้รับผลกระทบในปีนี้ยังไงบ้างคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยมีโรคระบาดเข้ามาทำให้แบบน่าจะกระทบพอสมควรเลยทีเดียว
ค่ะ
อยากจะได้รับมุมมองจากคุณสุมาลีนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ในฐานะที่เป็นตัวแทนของสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว หรือที่เราเรียกกันว่า
ค่ะ
ATTA นะคะ ก็เป็นสมาคมที่รับผิดชอบทางด้าน inbound เป็นหลักนะคะ
ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นของเราเนี่ยกระทบอย่างรุนแรงในภาครัฐ
อืม
ในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะ inbound เพราะว่าเราเนี่ยอาชีพหลักของเราคือการรับนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างชาติ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้น่านฟ้าปิดตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาสถิติของสมาคมเราคือ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ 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 มาจนทุกวันนี้
ค่ะ
เรามีสนามที่สนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมืองนะคะ เราจะมีเคาน์เตอร์ของเราที่ให้การบริการกับสมาชิก แต่วันนี้เนี่ยเป็นภาพที่เราไม่เคยคิดว่าเราเห็นในชีวิตของเราคือเราต้องปิดทำการนะคะ
อื ม ค่ะ
คือจนวันนี้เราก็ยังไม่ได้เปิดทำการ เนื่องจากว่าเรายังไม่มีการที่ปลดล็อกหรือว่าน่านฟ้าเปิดสำหรับนักท่องเที่ยว วันนี้เรายังไม่ได้ทำ แต่อาจจะเป็นกลุ่มเข้ามาเป็นกรณีพิเศษในแต่ละกลุ่มตามที่ทางภาครัฐอนุมัตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าเราเดือดร้อนไหม เราเดือดร้อนมากๆนะคะ ในวงการท่องเที่ยวของเราณวันนี้
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะผู้ประกอบการ แต่ว่าแม้กระทั่งโรงแรม
ค่ะ ค่ะ
พนักงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร้านอาหารร้านสปาทุกอย่างที่อยู่ในเครือข่ายของวงการท่องเที่ยวเราเดือดร้อนหมดอะค่ะ เรียกว่ารุนแรงที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่อยู่ในวงการการท่องเที่ยวเนี่ยเราผ่านทั้งโรคซาร์สึนามิไข้หวัดนกต่างๆมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่คิดว่าครั้งนี้จะยาวนานขนาดนี้ซึ่งเราก็ไม่ยังไม่แน่ใจว่าจะมีผู้ประกอบการนะคะที่ยังจะกลับมา
อื ม ค่ะ
ทำอาชีพเดิมได้หลังจากที่ทุกอย่างเข้าสู่ภาวะปกติแล้วมากน้อยแค่ไหนณวันนี้เรายังไม่ทราบจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมเรียกได้ว่าการผลกระทบของโควิดครั้งนี้เนี่ยกระทบรุนแรงที่สุดอาจจะเป็นเพราะว่ากระทบทั่วโลกด้วยแล้วก็นอกจากกระทบอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยมันกระทบถึงเศรษฐกิจของเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้อ่าทีนี้นอกจาก กระทบกับอ่าอุตสาหกรรมเศรษฐกิจอะไรต่างๆแล้วเนี่ย มีผลกระทบเกี่ยวกับในเรื่องของโรงแรมที่ที่พี่สุมาลีบอกเอกเมื่อกี้ใช่ไหมคะในเคสของโรงแรมเนี่ยมีแบบพอจะยกตัวอย่างหรือว่าแชร์ประสบการณ์ที่มีมาร้องเรียนกับกับทางสมาคมบ้างไหมคะช่วยแชร์ให้เราฟังหน่อย
ค่ะ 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 จริงๆในวงการท่องเที่ยวทุกวงการเดือดร้อนหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
inbound outbound domestic รวมทั้งสมาของโรงแรมแต่ในแง่ที่โรงแรมเดือดร้อนอย่างไรเราอาจจะไม่พูดเพราะว่าเป็น
ค่ะ
อยู่ในความรับผิดชอบความรับผิดชอบของสมาคมการท่องโรงแรมนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจะพูดในกรณีที่ว่าสมาคม ATTA ของเราอะค่ะก็มีคนมีมีมีกลุ่ม สมาชิกกันนะคะเข้ามาร้องเรียนที่สมาคมในทำนองที่ว่า ไม่สามารถที่จะติดตามหนี้ที่ค้างชำระของผู้ประกอบการซึ่งเป็นสมาชิกของเราเหมือนกันก็คือพูดง่ายๆว่าคู่กรณีทั้งสองฝั่งอะค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการก็คือเป็นสมาชิก
อื ม ค่ะ ค่ะ
ของสมาคม ATTA ของเราถ้าถามว่าวันนี้เนี่ยเราทำอะไรได้ไหมเราก็คงเราก็คงทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้นเนื่องจากว่าในสมาคม
ค่ะ ค่ะ
inbound ของเราเนี่ยในหลายๆบริษัทจำนวนยังจำนวนมากอยู่เลยนะคะที่ยังไม่ได้เปิดทำการอย่างเป็นปกติเนื่องจากว่าบางบริษัทเนี่ยไม่ได้ทำ
ค่ะ
inbound outbound domestic หรือ event อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทำ
ค่ะ
inbound เป็นหลักเนื่องจากว่าวันนี้ภาวะเศรษฐกิจและของของของทั่วไปแล้วก็รวมทั้งภาวะของ
ค่ะ
ทุกๆทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับวงการท่องเที่ยวของเราอะนะคะก็ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติเพราะฉะนั้นหลายๆบริษัทก็ยังเลือกที่จะปิดบริษัท
ค่ะ อื
ยังไม่เปิดทำการเนื่องจากว่า
ม ค่ะ
ไม่มีรายได้เข้ามาแต่ต้องเลี้ยงพนักงานหรืออะไรมากมายดังนั้นเราก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แต่ในส่วนนี้ค่ะก็มีที่เข้ามาร้องเรียนแต่ว่า เบื้องต้นนะคะเราก็เราก็ได้การทำจดหมายยืนยันให้ทาง
ค่ะ
เจ้านายหรือทางโรงแรมต่างๆได้รับทราบว่าทางพนักงานของเขาได้ติดตามไม่ได้ว่าเพิกเฉยคือได้ทำในทำในหน้าที่ของเขาแต่ในการที่ตามเรื่องหนี้สินเนี่ยมันคงจะไม่อยู่ใน
ค่ะ อ่าขอบเขต
เรื่องที่สมาคมที่จะต้องไปรับผิดชอบหรือ
ค่ะ
หรืออย่างไรแต่เราก็ยินดีที่จะช่วยประสานให้นะคะแต่ถามว่าณวันนี้ค่ะมันก็ยังทำอะไรไม่ได้ แต่หลังจากหลังจากที่ทางการการท่องเที่ยวอะค่ะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วอะนะคะอาจจะต้องมีแบบนี้อีกมากมายซึ่งเวลานั้นอาจจะต้องมีคู่กรณีมากมายเกิดขึ้นแต่ณวันนี้เราก็ยังยังยังไม่ยังยังไม่ทราบเพราะว่าถ้าเกิดหลังจากที่เหตุการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ค่ะ
ภายในครึ่งปีบริษัทต่างๆเริ่มเปิดตัวแล้วนะคะทยอยเปิดตัวสามเดือนแรกสามเดือนหลังอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดบริษัทที่ผ่านไปแล้วปีหนึ่งยังไม่เปิดตัวเราก็ต้องเข้าใจแล้วนะคะว่าคงล้มหายตายจากไปจากวงการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเราแล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่เราก็ไม่อยากให้เกิดมากมายแต่เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะคู่กรณีต้องมีแน่นอนค่ะต้องมีแน่นอนในแง่นี้ค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นผลกระทบนอกจากจะเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่รายย่อยแล้วก็เรียกว่าผลกระทบเนี่ยลงไปถึงตัวบุคคลเลยใช่ไหมคะ
เอ่อ นอกจากการที่คู่กรณีที่เป็นองค์กรกับองค์กรนะคะ
อืม ค่ะ
บุคคลกับบุคคลหน่วยงานกับหน่วยงาน
ค่ะ
ปัญหาอีกอันหนึ่งที่เรากำลังกังวลนะคะ
ค่ะ
คงจะมีเรื่องลูกจ้างนายจ้าง
อ๋อลูกจ้างนายจ้าง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราอาจจะยังแก้ปัญหาไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้ก็คือว่าในแต่ละหน่วยงานในแต่ละองค์กรในแต่ละบริษัทเนี่ยเขาก็แก้ปัญหาภายในของเขา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งยังก็ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าทางสมาคมได้รับการร้องเรียนอะไรในแง่มุมนี้ซึ่งถามตรงๆแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าณเวลานี้อะค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคู่กรณีแบบไหนก็ตามก็คงต้องอลุ่มอล่วยกันน่ะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราฟื้นคืนชีพแล้วเข้าสู่ภาวะปกติแล้วอาจจะต้องคุยกันอีกรูปแบบหนึ่งอะค่ะตอนนั้นคงจะต้องมีเรื่องของทางสถาบันมาช่วยเหลือในการไกล่เกลี่ยหรือประนีประนอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าณวันนี้เราคง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถตอบตรงนี้ได้อะค่ะว่ามีมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ค่ะคงต้องรอให้สถานการณ์อ่าโรคระบาดคลี่คลายไปไปสักพักหนึ่งก่อนใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยจากจากที่พี่สุมาลีได้พูดถึงการอ่าการระงับข้อพิพาทหรือการประนีประนอมทีนี้เนี่ยเอกอยากจะขอ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ่ายทอดนิดนึงว่าทาง
ค่ะ
ที เอส เอ ซี อะค่ะมีอ่ามีบริการในเรื่องของการประนอมข้อพิพาทและการอนุญาโตตุลาการซึ่งคู่กรณีที่คุณพี่สุมาลีได้เกริ่นมาแล้วเนี่ยอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน
ค่ะ
บริษัทกับบริษัทหรือเอ่อเอกชนกับบุคคลอย่างเงี้ยค่ะก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้การไปขึ้นโรงขึ้นศาลอาจจะใช้เวลา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยุ่งยาก
ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเอกอยากจะมาพูดคุยในเรื่องของการระงับข้อพิพาททางเลือกที่ไม่จำเป็นต้องขึ้นสู่ศาลเพราะว่ารายการของเราคือรายการคุยนอกศาลนะคะในการช่วยเหลือดีกว่าช่วยเหลือผู้ประกอบการหรือว่าช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากจากผลกระทบโรคระบาดแล้วก็ผลกระทบของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ว่า เดือดร้อนพอสมควรนะคะเอกอยากจะพูดคุยถึงในเรื่องที่ว่าของเราเนี่ยมีการประนอมข้อพิพาทการประนอมข้อพิพาทเนี่ยคือการที่บุคคลทั้งสองคนทั้งสองฝ่ายที่เกิดข้อขัดแย้งกันมาพูดคุยกันโดยมีคนกลางค่ะพี่สุโดยมีคนกลางเนี่ยมาช่วยพูดคุยกับทั้งสองฝ่ายบางทีเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะคุยกันเองได้นะคะเขาอาจจะอีกคนเดือดร้อนแบบนี้อีกคนเดือดร้อนแบบนี้ต่างฝ่ายต่างเดือดร้อนแล้วเขาไม่สามารถที่จะพูดคุยกันเองได้แล้วก็ต้องมีคนกลางค่ะ
ค่ะ
มาช่วยพูดคุย
ค่ะ
อ่ะอย่างสมมติว่าถ้าพี่สุนะคะเป็นผู้ประกอบการแล้วก็อ่ะเดือดร้อนเพราะว่า
ค่ะ
อย่างว่าแหละเนาะอุตสาหกรรมเศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่ะมันย่ำแย่ก็เลยอาจจะต้องเอกเป็นลูกจ้างอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีการ
ค่ะ
ปลดหรือว่าต้องพูดคุยกันว่าโอเคเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ยังไง
ค่ะ
ก็อาจจะต้องใช้คนกลางที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการช่วยพูดคุยดึงความต้องการแล้วก็ดึงความต้องการของทั้งสองฝ่ายอะค่ะออกมาว่าทางพี่สุต้องการอะไรแล้วก็ทางเอกต้องการอะไรแล้วก็หาทางออกร่วมกันเพื่อที่ว่าความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองฝ่ายอะค่ะยังอยู่ร่วมกันได้คิดว่าน่าจะช่วยเหลืออุตสาหกรรมนี้ได้พอสมควรแล้วก็ลดเวลาลดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านี้ไม่ทราบว่ามีกี่คนนะคะที่รู้จักสถาบันอนุญาโตตุลาการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ค่ะเราก็ดีใจมากนะคะที่ทางสถาบันอนุโยทางสถาบัน
อนุญาโตตุลาการค่ะ
อนุญาโตตุลาการนะคะที่ได้เข้ามาที่สมาคม ATTA เราแล้วเรามีโอกาสได้เชิญให้ทางผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ได้ไป ให้ประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกทราบ
ค่ะ
แต่เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกเนี่ยคิดว่ามีหลายๆคนยังไม่ได้รู้จักสถาบัน
ค่ะ
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเป็นเรื่องดีมากนะคะเพราะโดยส่วนตัวเนี่ยพี่คิดว่าทุกๆคนเนี่ยไม่มีใครอยากจะขึ้นโรงขึ้นศาล
ค่ะ
หนึ่งมันไม่เป็นความลับนะคะทุกคนก็จะรู้ว่าคนนี้ไปขึ้นโรงขึ้นศาลเรื่องอะไรอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นก็จะไปกลายเป็นเรื่องยาวนะคะในสังคมส่วนเรื่องที่สองเนี่ยเรื่องการขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยนอกจากการ
ค่ะ
ที่ไม่สามารถปิดบังตัวเองได้ทั้งที่บางเรื่องเราไม่ได้เป็นเรื่องที่เราผิดหรือเราถูกหรือแต่ว่ามันกลายเป็นว่าทุกคนรู้ว่าเราไปขึ้นศาลซึ่งพอพูดถึงขึ้นศาลปุ๊บทุกคนก็จะมองแล้วว่ามีเรื่องอะไร
ค่ะ ตกใจแล้วใช่ไหมคะค่ะ
ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือเสียเวลามากนะคะซึ่งการขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยนอกจากที่เราจะไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเราจะต้องมาเอาวันนี้ต้องมีไปไปไปศาลตามนัดวันนี้มีหมายศาลนู่นนี่นั่นซึ่งเป็นเรื่องที่เราไม่อยากเจอถามว่าในฐานะนักธุรกิจเนี่ยถ้าคุณถามว่าเราอยากจะใช้สถาบันไหมไม่จำเป็นเราก็ไม่อยากใช้ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราไม่อยากจะเจอนะคะแต่ทีนี้ในภาวะสภาวะที่เกิดเรื่องโควิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า ครั้งนี้เนี่ยมันคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องมีอะไรหลายๆอย่างซึ่งเราอาจจะคุยกันไม่ลงตัว
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าถามถ้าถามอะค่ะในกรณีทางเลือกระหว่างการขึ้นศาลกับการที่จะต้องมาให้คนของเราเองไกล่เกลี่ยและไกล่เกลี่ยไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
เอ่อเราก็คงเราก็คงอยากจะให้ทางสถาบัน ที เอช เอ ซี นะคะ
ค่ะ
มีโอกาสที่จะมาช่วยเหลือเราในด้านนี้รวมทั้งก่อนหน้านี้ที่เราเคยพูดคุยก็คือค่าใช้จ่ายมันไม่ได้มากมาย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นอะไรที่เอ่อเป็นไปตามขบวนการซึ่งไม่ใช่บอกว่าต่างคนต่างคุยแล้วก็จบลงด้วยเหมือนกับเรื่องในครอบครัวมันก็มีมีมี
ค่ะ
process ของมันซึ่งถามว่าทางเลือกของเราอะค่ะถ้าเราจำเป็นที่จะต้องมีกรณีเข้าไปพัวพันกับกรณีที่จะต้องมีคู่กรณีเราคงจะเลือกให้ทางสถาบันเนี่ยเข้ามาช่วยเราซึ่งถามเราเราก็คงไม่อยากจะถึงขั้นพิพากษาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เราคงอยากให้จบลงขั้นตอนที่หนึ่งคือเรียกมาคุยแล้วไกล่เกลี่ยกัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วทางสถาบันก็จะมีขั้นตอนของสถาบันถูกไหมคะถ้า
ใช่ค่ะ
แบบที่หนึ่งไม่ไม่ไม่โอเคต่างคนต่างไม่ยอมรับก็คงต้องเป็นแบบที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆเราก็เคยทราบจาก
ค่ะ ค่ะ
สื่อต่างๆว่ามันก็มีหลายๆโครงการรวมทั้งโปรเจกต์ใหญ่ๆที่ใช้สถาบันในการตัดสินก่อนที่จะไปเป็นเรื่องเรื่องใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งถามเราเรายินดีนะคะแต่จริงๆอยากจะให้ทางสถาบันมีโอกาส
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ เหตุการณ์เข้าสู่ปกติแล้วอะค่ะก็คงคิดว่าอยากจะเชิญทางสถาบันไปให้ความรู้พวกเราอีกอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ทุกคนจิตใจก็ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกตินะคะการรับรู้อาจจะไม่ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยังไม่ค่อยเข้าใจ ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ยินดีอย่างมากเลยค่ะพี่สุแล้วก็ถ้าหากว่าทางบ้านนะคะตอนนี้เนี่ยวงในของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมามาพูดคุยกับเราแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะนอกจากการประนอมข้อพิพาทแล้วนะคะพี่สุเรายังมีการอนุญาโตตุลาการด้วยค่ะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อแต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรการอนุญาโตตุลาการนะคะคือกระบวนการที่ระงับข้อพิพาทโดยใช้อนุญาโตตุลาการเป็นผู้ชี้ขาดค่ะเป็นผู้ชี้ขาดหรือเป็นผู้ตัดสินคดีเอ่อเป็นผู้ตัดสินข้อพิพาทนั้นๆซึ่งถ้าถามว่าบางทีเนี่ยการเข้าสู่อนุญาโตตุลาการจำเป็นต้องมีทุนทรัพย์สูงเป็นหมื่นล้านพันล้านไหมก็ไม่จำเป็นค่ะเป็นทุนทรัพย์เอ่อน้อยๆหรือว่าเล็กน้อยก็ได้เข้าสู่กระบวนการได้หมดเลยเพราะว่าทางสถาบันเนี่ยมีข้อบังคับในเรื่องของอาการอนุญาโตตุลาการของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
small claim หรือของทุนทรัพย์ขนาดย่อมนะคะหรือทุนทรัพย์ที่ไม่เกิน สามสิบห้า ล้านบาทค่ะพี่สุก็สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการได้เหมือนกันค่าธรรมเนียมหรือว่ากระบวนการเนี่ยก็จะกระชับกว่า
ค่ะ ค่ะ
ง่ายมากกว่าใช่ค่ะก็อาจจะตอบโจทย์กับผู้ประกอบการหรือว่าผู้เสียหายหลายๆท่านที่ต้องการ
ค่ะ ค่ะ
ความเยียวยาที่มันเร็วที่สุด
จริงๆถ้าถามว่าหลังจากที่เหตุการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้วเราคิดว่าเรื่องเคสเล็กเคสน้อยเนี่ยค่ะคงมีเยอะ
ค่ะ เยอะเลยใช่ไหมคะ
คงคงเป็นเรื่องที่สามารถไกล่เกลี่ยได้โดย
ค่ะ
ทางสถาบันนะคะส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเท่าที่ทราบก็ไม่ได้มากมายซึ่งก็ดีกว่าการที่เราต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลหรือว่าต้องไปเอ่อเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอะไรเงี้ยนะคะค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะก็ถ้าการพูดคุยกันแล้วจบได้เนี่ยมันก็จะเป็นการรักษาความสัมพันธ์อันดีด้วยค่ะพี่สุแล้วก็เป็นการหาทางออกร่วมกันมากกว่าไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกได้ว่าได้ทั้งสองฝ่ายเลยทีเดียวนะคะการส่วนการประนอมข้อพิพาทเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะจบแล้วเนี่ยแค่แบบคุยกันแล้วก็ออกจากห้องจบเลยหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะการประนอมข้อพิพาทของทางสถาบันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอพูดคุยได้ความต้องการของทั้งสองฝ่ายแล้วเนี่ยแล้วทั้งสองฝ่ายตกลงยินยอมแล้วเนี่ยทางผู้ประนอมหรือว่าคนกลางอะค่ะจะจัดทำเป็นสัญญาประนีประนอมขึ้นมาว่าโอเคทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีข้อตกลงแบบนี้แบบนี้แล้วก็เซ็นยินยอมทั้งสองฝ่ายเหมือนกับเป็นสัญญาที่ว่าเรารับรู้กันว่าข้อตกลงเนี้ยต้องปฏิบัตินะทั้งสองฝ่ายเนี่ยค่ะก็จะขึ้นมาในรูปแบบของ
ค่ะ
paper หรือเป็นสัญญาเลยก็เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มความมั่นใจในระดับหนึ่งให้กับคู่กรณีที่ไม่ได้มีสัญญาหรือว่าไม่ได้มีอ่าเป็นอะไรชี้ชัดแน่นอน
ค่ะ
ให้กับเขาได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าน่าจะช่วยเหลือกับผู้ประกอบการได้มากพอสมควร
ค่ะ
นะคะ ทีนี้เออยากจะสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะพี่สุในเรื่องของการที่ว่าเนื่องจากว่า ช่วงนี้สถานการณ์จะโควิดมันจะกลับมาอีกรอบแล้วก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยจะร้ายแรงเท่ากับปีที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะทราบมุมมองของพี่สุว่าทางอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอะค่ะมีแผนรับมือหรือว่ามีแบบว่ามุมมองยังไงกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้อะค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วอะนะคะทุกครั้งที่เวลาที่เราในฐานะที่เราเป็นสมาคม ที่รับผิดชอบทางด้าน inbound
ค่ะ
เราก็มีผลักดันนโยบายต่างๆออกไปสำหรับการเปิดประเทศแต่ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าในมุมมองของเราที่ทำอาชีพ inbound เนี่ยเรามองว่าอันนี้มันไม่ได้เกิดจากประเทศที่เราอยากจะทำ ธุรกิจร่วมอย่างเช่นที่เราเคย
ค่ะ
เสนอแผนการการเปิดประเทศเรื่อง Travel Bubble ก็ดี Business Matching กับประเทศต่างๆก็ดี
ค่ะ
รวมทั้ง Safe and Seal Travel Tourism ก็ดี เหล่านี้ค่ะเราอยากให้ทางภาครัฐเนี่ยพิจารณาประเทศที่เขาก็ปลอดภัยเหมือนเรา
อ่าค่ะ
แต่ทีนี้ในการเกิดเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่กี่วันที่ผ่านมาของในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากประเทศที่เราคิดว่าเขาเป็นประเทศที่ปลอดภัยแต่ครั้งนี้เนี่ยมันก็เกิดจากที่
ค่ะ ค่ะ
ประเทศเพื่อนบ้านของเราเองอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าถามว่าในมุมมองของเราอะค่ะเราก็คิดว่าเศรษฐกิจมันก็คงจะคงจะไม่ได้ดีขึ้นแล้วก็คงจะอาจจะเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดระลอกสองขึ้นมาแต่ถ้าคนไทยทุกคนก็ยังไม่ประมาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กาดก็คือทุกคนยังตั้งการ์ดรับได้อย่างดีไม่กาดตกนะคะแต่จริงๆถ้าเกิดว่าผ่านในช่วงวิกฤตในช่วงนี้ที่ว่ามันจะเกิด
ค่ะ
second wave หรือไม่หรืออย่างไรถ้าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย พิจารณาแล้ว เราสามารถที่จะควบคุมได้หรืออย่างไรก็ตามเนี่ยความหวังของพวกเราในฐานะที่เราเป็นนักธุรกิจซึ่งเราไม่เราก็เป็นคนไทยนะคะเราก็รักประเทศไทยเราไม่ได้คิดแบบคนเห็นแก่ตัวแต่วันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันเข้าที่เข้าตามในตามดุลดุลพินิจของทางกระทรวงสาธารณสุขและทางกรมควบคุมโรคเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังก็คือเราจะได้ทำธุรกิจร่วมกับประเทศที่เขาก็ปลอดภัยเหมือนกันคือเหมือนกับว่าเขาอาจจะปลอดเชื้อแล้วหนึ่งร้อยหกสิบวันสองร้อยวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็คืออาจจะจำกัดพื้นที่ไม่ให้เขาไปตามที่เขาอยากจะไปแต่ว่าเราก็คือไม่ใช่ว่ารับทุกประเทศประเทศที่ยังติดเชื้ออยู่หรือประเทศที่ยังไม่สามารถควบคุมได้เราก็จะไม่ไม่ไม่พิจารณาตรงนั้นแต่ถามว่าในอัตราส่วนที่เกิดขึ้นเนี่ยโอกาสมันน้อยแต่ครั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นในประเทศไทยครั้งนี้ที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาอย่างถูกต้องแต่มันเกิดจากอะไรก็ตามใช่ไหมคะมันก็เลยกลายเป็นว่า
ค่ะ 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 ที่เข้ามาอย่างถูกต้องอ่า ค่ะ
วันนี้เนี่ยพอเกิดแบบนี้ขึ้นถามว่าเราในฐานะเราเป็นคนไทยเราก็มีความรู้สึกความหวั่นวิตกมันก็ย่อมเกิดขึ้นแต่ถ้าเราตั้งสติแล้วพิจารณาค่ะอัตราส่วน
ค่ะ
ของการเกิดเนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วมันก็ไม่ได้มากมาย และสาเหตุที่เกิดขึ้นมันไม่ได้มาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เราพยายามที่บอกว่าเปิดประเทศรับประเทศที่ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
แต่ณวันนี้เราก็คงต้องแก้ปัญหาภายในประเทศของเราก่อน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว
ค่ะ
คนที่เขาจะมาเขาก็จะมองว่าวันนี้เราไม่ได้เหมือนหลายวันก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่ามันเกิดขึ้นจากการที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากประเทศที่เราตั้งใจ
ตั้งใจ
อ่าประเทศที่เราตั้งตั้งเป้าหมายไว้
ที่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเป็นคู่ค้าของเราเป็นคู่ ท่องเที่ยวของเราที่แลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวกัน
ค่ะ
แต่ครั้งนี้มันเกิดจากเหตุผลอื่นๆนะคะค่ะ
อืมค่ะ เอ่อทีนี้เอกอยากจะขอทราบมุมมองเพิ่มเติมของพี่สุเล็กน้อยละกันนะคะในเรื่องที่ว่าของ
ค่ะ ค่ะ
inbound ดีกว่า
ค่ะ
inbound ก็คืออ่าการท่องเที่ยวในประเทศ
การนำนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในประเทศค่ะ
การนำนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในประเทศนะคะในตอนนี้เนี่ยจะเป็นเฉพาะผู้ที่มีวีซ่าท่องเที่ยวเอ้ยวีซ่าทำงาน
ตอนนี้เรายังไม่มีการอนุมัติอย่างเป็นทางการสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยจะเข้ามาในแนวการรักษาโรคหรือในกรณีสิทธิพิเศษต่างๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งยังไม่ใช่เป็นนักท่องเที่ยวอย่างที่ปกติที่มาปีละหลายสิบล้านคนยังไม่ใช่ค่ะยังไม่ไม่ไม่ยังยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นเฉพาะคนที่มีความจำเป็นมีภารกิจมีอะไรที่จะต้องเข้ามาในประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งยังต้องมีการกักตัวนะคะ แต่มันยังไม่ใช่นักท่องเที่ยวที่เราต้องการ
ค่ะ อ่า
หรือว่าที่ประเทศชาติเคยทำมาก่อนหน้านี้ในยอดของ สี่สิบ ล้าน มันยังไม่ใช่ตรงนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นสัญญาณที่ดีว่า ทางภาครัฐก็มีการปล่อยนะคะคือคือปลดล็อกเป็น step by step มาถึง สามารถอนุมัติให้ อนุญาตให้ทางกลุ่มคนที่มีความจำเป็นเข้ามาในประเทศไทย
ค่ะ
ก็ยังดีกว่าสมัยที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยค่ะ
เข้ามาได้เลย ค่ะ
ค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงในส่วนที่เป็นของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวตามปกติค่ะ
ค่ะแล้วถ้าหากว่าในอ่าในปีหน้าค่ะถ้าหากว่าสถานการณ์มันดีขึ้นก็คืออาจจะไม่ไม่ได้เลวร้ายเหมือนปีนี้แล้วสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเนี่ยอืมพี่พี่สุมีแมวมองมีแนวมีมุมมองหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรที่วางแผนไว้หรือเปล่าในการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการรับนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
เราคงต้องเปลี่ยนนะคะ การท่องเที่ยวคงจะไม่ได้เป็นไปในรูปแบบเดิม
ค่ะ
แล้วก็ความจริงถ้าเกิดว่าไม่เกิดเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็คิดว่าหลังจากฤดูหนาวของปีนี้แล้วอะค่ะ หลังจากที่ผ่านช่วงตรุษจีนแล้วเราอาจจะต้องมีการเตรียมตัวที่จะทำธุรกิจ
ค่ะ
แต่การธุรกิจการทำธุรกิจในรูปแบบใหม่อะค่ะ มันก็จะไม่ได้เป็นแมสเป็นปริมาณมากๆเข้ามาแบบในสมัยที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็จะเป็นเฉพาะกิจเป็นกลุ่มเล็กๆ
ค่ะ
ซึ่งก็เริ่มค่อยๆทำไป แล้วก็อาจจะต้องมีการ คำนึงถึง หลาย ๆ อย่าง เช่น การท่องเที่ยวยั่งยืนตามที่ทางภาครัฐเขาให้ให้การสนับสนุน แล้วก็พยายามที่บอกเราว่าให้เราทำอย่างไรก็ได้ให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ เป็นการท่องเที่ยวยั่งยืน
ค่ะ
เป็นอะไรที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คงต้องเปลี่ยนรูปแบบใหม่
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่เราต้องพัก กิจการนะคะมาร่วมปี เราก็ค่อยๆ ปรับตัวไป แล้วก็ทำในลักษณะ new normal แล้วก็อาจจะต้องมีในลักษณะของการที่ต้องถูกสุขอนามัยตามที่ทางทททกำหนด
ค่ะ
ซึ่งใช้สัญลักษณ์ เอส เอช เอ ก็คือตัวชานะคะ แล้วก็รวมทั้งของกรมการท่องเที่ยวก็มีคำว่า Clean Tourism ซึ่งเราเราจะต้องรู้จักรูปแบบใหม่
ค่ะ
ไม่ใช่ทำทัวร์แบบเก่าๆ จะมายังไงก็มาจะไปไหนก็ไป คงไม่ใช่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่อย่างที่บอกว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ ก็กลับสู่ความสวยงามนะคะแล้วผู้ประกอบการต่างๆ
ค่ะ
ก็ต้องเริ่มเริ่มปรับตัว ซึ่งจริงๆ ในสมาคมของเราเป็นการท่องเที่ยวแบบรูปแบบเดิมๆ เป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทเก่าแก่นะคะ
ค่ะ
อยู่กันมานาน สมาคมเราก็มีอายุ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ปีแล้ว ผู้ประกอบการอายุก็ไม่ได้น้อยกว่าสมาคมสักเท่าไหร่
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้าที่จะโควิดจะมาในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของสมาคมเราก็พยายามบอกให้ทางสมาชิกเนี่ย
ค่ะ
ปรับตัวให้รู้จักรูปแบบใหม่ๆ เนื่องจากโซเชียลมีเดียเรื่อง disruption เรื่อง ไอ ที ต่างๆ ตอนนี้มันก็ทันสมัยมาก ซึ่งเราถ้ายังทำรูปแบบเก่าๆ
ค่ะ
อยู่ตลอดเวลาเราก็จะถอยหลังไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้ผู้ประกอบการที่อยู่ในอีกเจนหนึ่งนะคะจะจะอยู่ๆมาปรับตัวหวือหวาคงไม่ได้
ค่ะ
ซึ่งเราก็พยายามที่ค่อยๆ ปรับ คนที่ไม่ไหวก็คือจะอาจจะถอยไป หรืออาจจะหยุด
ค่ะ
คนที่ไหวก็ค่อยๆ ไปไปเรื่อยๆ แต่เราไม่คิดว่าโควิดมาทีเดียวปุ๊บไม่ต้องปรับอะค่ะต้อง
ค่ะ
คือคือไม่ต้องปรับไปเรื่อยๆนะคะคือมันต้องหยุดเลยค่ะหยุดแล้วก็คงต้องทำตัวใหม่คือต้องต้องต้องเป็นรูปแบบใหม่แล้วอะค่ะ
เป็นบังคับเลย ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่าค่อยๆเป็น
ค่ะ
ค่อย ๆ ไปอย่างที่ทางสมาคมได้พยายามในการประชุมทุกครั้งทุกเดือนแล้วก็จะบอกว่าเราอยู่แบบเก่าไม่ได้นะ เราต้องไปแบบใหม่ แต่วันนี้คงไม่ใช่ละ เพราะทุกอย่างมันหยุดชะงักไปหมดแล้ว
ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยการเริ่มต้นใหม่เนี่ยคงต้องเป็นการเริ่มต้นในรูปแบบที่ใหม่มากอะค่ะ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นวิถีใหม่ new normal อะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คงจะทำแบบรูปแบบเก่าๆไม่ได้แล้วนะคะ แล้วรวมทั้ง
ค่ะ
บริษัทที่เคยรับทัวร์กรุ๊ปใหญ่ๆ ห้าสิบ คน แปดสิบ คน อาจจะเหลือ ห้า คน แปด คนนะคะต่อกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การท่องเที่ยวโดยที่ตัวเขามาเอง โดยผ่านทาง ไอ ที ต่างๆ โดยที่ไม่ได้ผ่านเอเจนซี่ก็เป็นเรื่องปัญหาหลักของเราอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าต้องปรับตัวกันครั้งใหญ่เลยใช่ไหมคะอย่างรุนแรงเลย
อย่างรุนแรงค่ะ อย่างรุนแรง
ค่ะนอกจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเอกอยากจะขอประชาประชาสัมพันธ์กับทางพี่สุแล้วก็ทางผู้ชมทางบ้านหน่อยละกันว่าเรื่องที่ว่าหลายๆคนจะต้องปรับตัวแล้วเนี่ยทางสถาบันเองก็ปรับตัวเหมือนกันทางเราเนี่ยก็ได้มี
ค่ะ ค่ะ
การระงับข้อพิพาททางออนไลน์ค่ะพี่สุหรือการหรือเรียกว่าออนไลน์
อืม
dis dispute resolution นะคะ คือการที่เราไม่จำเป็นต้องมานั่งพูดคุยกัน เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะอยู่ในห้องกันอาจต้องห่างสองเมตรอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราเนี่ยมีระบบนี้ขึ้นมารองรับ ก็คือสามารถที่จะพูดคุยผ่าน video conference กันได้เลยค่ะพี่สุ
อืม
คือทั้งการประนอมข้อพิพาทและก็การอนุญาโตตุลาการ สามารถทำครบจบในที่เดียวของระบบเราได้เลยค่ะ มันก็จะช่วยเหลือในเรื่องของอถ้าหากว่า ผู้ที่อยู่ไกลก็ลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ลดการเดินทางสะดวกรวดเร็วอีกด้วยค่ะ เป็นการพูดคุยกันผ่านระบบที่ใช้เพียงระบบเดียวของเราเนี่ยยื่นคำร้องเข้ามา แล้วก็ข้อพิพาทเนี่ยมีหลายประเภทด้วยกันสามารถเลือกได้เลย ซึ่งคิดว่าเท่าที่ฟังจากที่พี่สุเล่าเนี่ยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบค่อนข้างที่จะแทบจะหนักที่สุดเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ
จากทางผู้ประกอบการรายย่อยจากหรือจากทางลูกค้าเองก็ตามแต่ ก็สามารถที่จะพูดคุยผ่านระบบนี้ได้เลยค่ะพี่สุไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งคุยกันแบบนี้ก็ได้
ค่ะ
หรือว่าลดการเดินทางหรือถ้าหากว่าชาวต่างชาติที่เขาจะต้องเข้ามาเดินทางในประเทศไทย
ค่ะ
แต่ว่าซื้อทุกอย่างมาแล้วแต่ไม่สามารถเข้ามาได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ใช้ระบบนี้เป็นสื่อกลางได้เช่นกัน เพราะว่าระบบของเราเนี่ยรองรับถึง ห้า ภาษาด้วยกันค่ะพี่สุซึ่งก็คือภาษาไทย
อืม
ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ภาษาสเปนค่ะ ใช่แล้วก็พยายามรองรับให้เป็นอินเตอร์มากขึ้น คิดว่ามันน่าจะเข้ากับระบบ New Normal นี้ด้วย ใช่ค่ะ ก็น่าจะสะดวกแล้วก็ช่วยเหลือผู้เดือดร้อนได้มากขึ้นกัน
ค่ะ ความจริงออนไลน์ก็ดีนะคะเพราะว่ามันอาจจะลดเรื่องแรงปะทะเหมือนกันนะคะเพราะว่าเวลาคนเรามาแล้วมาด้วยอารมณ์ที่มันร้อนแรงอะนะคะถ้าเกิดว่าเอ่ออันที่หนึ่งก็คือเอ่อสามารถลด
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
อุณหภูมิในตัวเราได้ในเรื่อง มีผู้ไกล่เกลี่ยซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญซึ่งทางสถาบันก็จะมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดีกว่าที่เราจะคุยกันเองอะนะคะส่วนถ้าสมมติว่ายิ่งมีการออนไลน์แบบนี้ก็จะยิ่งดีตรงที่ว่าแทนที่เราจะต้องมาแล้วมาทะเลาะกันอาจจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นที่สำคัญคืออย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นี้ค่ะพี่มองว่าไม่ว่าจะมาออนไลน์ก็ดีหรือจะมาพบกันนอกรอบก็ดีก็ดีกว่าการที่เราจะต้องได้รับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมายศาลหรือว่าไปขึ้นลงขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะทำเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เสียเวลานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเหมือนเรามีความรู้สึกว่าเรายังเป็นคนโบราณอยู่นะคะมีว่าไม่จำเป็นไม่อยากไปศาลนะคะไม่อยากแบบว่าอุ้ยตายชื่อฉันต้องอยู่ในศาลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
สถาบัน น่าจะ พี อาร์ ตัวเองให้มากๆในเรื่องแบบนี้นะคะเพราะว่าหลังจากที่ทุกคนเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ยพี่ว่าสถาบันต้องมีงานทำเยอะมากเลยนะคะเยอะมากค่ะ
ค่ะ <laughs> ยินดีมากเลยค่ะ
แต่ แต่จริงๆพี่ก็ไม่อยากให้มีเยอะนะแต่ก็คือเอาเป็นว่ามีในลักษณะที่ว่าไกล่เกลี่ยแล้วก็ให้จบเรื่องไปอย่าให้ถึงขั้นร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการพูดคุยกันแบบปูพื้นฐาน หรือเรียกว่าเรียกน้ำจิ้มกับทางพี่สุก่อน แล้วในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ ถ้าหากว่าผู้ชมทางบ้านมีความสนใจอยากที่จะล้วงลึกเกี่ยวกับการระงับข้อพิพาททางเลือก แล้วก็อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว แล้วก็ได้มาพบเจอกับพี่สุอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถมาพบเจอกันได้ในวันที่
ค่ะ
สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ รายละเอียดเนี่ยสามารถดูได้ที่ เพจของ Facebook ของทางสถาบันได้เลยค่ะค่ะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สุมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราเรียกได้ว่าความรู้นี่แน่นมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อาจจะช่วยเหลือหลายๆท่านทางบ้านได้มากขึ้นนะคะถ้าหากว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะ inbox เข้ามากับทางสถาบันได้เลยเผื่อเราจะได้จดคำถามไว้พูดคุยกันหรือเป็นหัวข้อกันต่อในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ
ค่ะ
ขอขอบคุณพี่สุมากเลยค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ